สวัสดีครับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้ครูโจจะมาสอน วิชาทัศนศิลป์นะครับ เรื่อง หลักการสร้างงานทัศนศิลป์ การวาดเส้นนะครับ นักเรียนลองดูตัวอย่างนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ การวาดเส้น ภาษาอังกฤษ Drawing นะครับ เป็นการวาดภาพโดยใช้ปากกา หรือดินสอ ขีดเขียนลง ไปบนพื้นผิววัสดุรองรับเพื่อให้เกิดภาพนะครับ การวาดเส้นนะครับ ที่เราจะเรียนวันนี้ก็จะเรียนหนึ่งนะครับ การวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาตินะครับ สอง การวาดเส้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของงานทัศนศิลป์นะครับ สาม การวาดเส้น โดยวิเคราะห์ธรรมชาตินะครับไปสู่การแสดงออกด้วยวิธีการต่างๆนะครับ อันที่หนึ่งนะครับการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาตินะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เป็นการสร้างผลงานทัศนศิลป์โดยการศึกษาธรรมชาตินะครับไม่ใช่การ ลอกเลียนแบบ รายละเอียดธรรมชาตินะครับ และใช้วิธีการวาดเส้นเป็นเครื่องมือเบื้องต้นนะครับในการศึกษาธรรมชาติโดยการถ่ายทอดจาก ดินสอนะครับ จะทำให้พัฒนางาน ไปสู่ผลงานที่สมบูรณ์ต่อไปนะครับ นี่ก็คืออีกตัวอย่างนะครับเป็นการวาดเส้นโดย ไม่ได้ลงรายละเอียด เรื่องแสงเงานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะมีการไล่น้ำหนักเพิ่มแสงเงานะครับ ตามนี้ก็จากธรรมชาติก็จะเป็นสัตว์นะครับเป็นม้า มีการให้น้ำหนักลายเส้น แสงเงานะครับที่สวยงามนะครับ อ๋อนี่รูปช้างนะเก็บรายละเอียด ถึงเห็นถึงลักษณะผิวของช้างอย่างละเอียดเลยนะครับ ผลที่ได้จากการศึกษาธรรมชาตินะครับจะช่วย สร้างความคิดความรู้สึกและวิธีการสร้างผลงานตามมโนภาพที่ต้องการนะครับ สอง การวาดเส้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของงานทัศนศิลป์นะครับ การวาดเส้น เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากนะครับ นักเรียนต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ก็จะแยกเป็น อย่างนี้นะครับ หนึ่ง การวาดเส้นของสถาปนิกนะครับ สอง การวาดเส้นของจิตรกรนะครับ สาม การวาดเส้นของประติมากรนะครับ อันนี้มาดูการวาดเส้นของสถาปนิกก่อนนะครับ ก็จะใช้ ในการเขียนแบบนะครับ การร่างความคิดเบื้องต้นก่อนจะ นำไปออกแบบจริงนะครับ ก็เพื่อจะกำหนดแนวความคิด ขนาดแล้วก็กำหนดราคาวัสดุที่ใช้นะครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกันกับลูกค้านะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเส้นตรงเส้นโค้งนะครับ เป็น ใช้เครื่องมือช่วยนะครับ นี่นะการออกแบบ อาคารบ้านเรือนนะครับ นี่ก็จะเป็นการตกแต่งภายในนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนักเรียนก็จะเห็น มีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้าง แล้วก็ลูกค้าเห็นก็ก็จะได้ทำออกมาได้ตรงใจนะครับ ส่วนนี้เป็นการ ออกแบบสวนนะครับ นี่ก็จะเป็น งานสถาปัตยกรรมไทยนะครับ โบสถ์วิหาร สอง การวาดเส้นของจิตรกรนะครับ ก็จะเป็นการร่างภาพความคิดเบื้องต้นนะครับ หรือสเก็ตแบบหยาบๆนะครับ เพื่อ ไปวาดภาพจริงนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ อ่านี่ลักษณะของการสเก็ต หยาบๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปขยายเป็นงานจริงนะครับ อันนี้เป็นรูปม้านี่เป็นผลงานของ ดร.ถวัลย์ดัชนีนะครับ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์นะครับ นี่จะเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ถวัลย์เลยนะครับ จะเป็นแบบ การตวัดแบบเร็วๆนะครับ อ่านี่ก็เป็น ภาพสเก็ตนะครับ แล้วก็มาสร้างเป็นผลงานจริงนะครับ อันนี้จะเป็น ผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์เหมือนกันนะครับ ท่านได้รับรางวัลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ ถ้านักเรียนอยากเห็นภาพจริงผลงานของอาจารย์ก็ จะแสดงอยู่ที่ เชียงรายนะครับ ที่วัดร่องขุนนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแบบสเก็ต บนกระดาษก่อนนะครับ อ่าแล้วก็มาวาดภาพจริงนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพ วีรบุรุษที่ไปช่วย ทีมหมูป่าที่ติด อยู่ในถ้ำนะครับที่ขุนน้ำนางนอนนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ถ้านักเรียนมีโอกาสก็ลองไปแวะชมดูนะครับ สามนะครับการวาดเส้นของประติมากรนะครับ เป็นการร่างภาพเบื้องต้นนะครับของรูปทรงและปริมาตรนะครับ ก่อนที่จะนำไปสร้างด้วยเทคนิควัสดุและกรรมกรรมวิธีทางประติมากรนะครับ นี่เป็นแบบสเก็ตนะครับบนกระดาษ วาดบนกระดาษก่อนนะครับแล้วก็ ใช้เทคนิคอันนี้ก็คือการหล่อนะครับ ก็คือปั้นปั้นขึ้นมาก่อนแล้วก็มาหล่อ เป็นโลหะนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็เป็นแบบสเก็ต คร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็มาหล่อเป็นรอยตัวนี่คือพระพิฆเนศนะครับเป็นผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เหมือนกันครับผม สวยงามละเอียดอ่อนจริงๆนะครับ จะแสดงอยู่ที่ วัดร่องขุ่นเหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปแวะชมดูนะครับนักเรียน นอกจากนี้นะครับลายเส้นก็ยังรวมไปถึง เส้นที่เกี่ยวกับการออกแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานออกแบบ โฆษณานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกออกแบบพวกเครื่องประดับก่อนที่เขาจะไปทำจริงนะครับเป็นการสเก็ตคร่าวๆ อ่านี่ก็จะเป็นลายเส้นการออกแบบพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นเป้เป็นกระเป๋าอย่างนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับออกแบบไว้ก่อน ก่อนจะ สร้างจริง อ่ารวมถึงงานออกแบบแฟชั่นเสื้อผ้านะครับ อ่าก็จะเป็นการ ร่างความคิดนะครับจากนั้นก็จึงไป สู่การขยายเป็นแบบจริงนะครับเพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับ สามนะครับการวาดเส้นโดยวิเคราะห์ธรรมชาตินะครับไปสู่การแสดงออกด้วยวิธีการต่างๆนะครับ การศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลจากธรรมชาติในแง่มุมที่น่าสนใจนะครับแล้วก็สร้าง งานวาดเส้นตาม ทัศนะส่วนตัวนะครับมีการตัดทอนมีการเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การวาดเส้นก็จะมี วิธีการต่างๆดังนี้นะครับหนึ่งนะครับการวาดเส้น ประสานกับอารมณ์และความรู้สึกนะครับ สอง การวาดเส้นลักษณะท่าทางและ ความเคลื่อนไหวนะครับ สาม การวาดเส้น แรงเงานะครับด้วยน้ำหนักอ่อนแก่นะครับ สี่ การวาดเส้น และจินตนาการโดยอิสระนะครับ อันแรกก่อนนะครับการวาดเส้น ประสานกับอารมณ์และความรู้สึกนะครับ อ่านี่ก็แสดงออกถึงอารมณ์ของเด็กคนหนึ่งที่ นักเรียนว่าเขากำลังนั่งรออะไรสักอย่างนะครับ อันที่สองการวาดเส้น ลักษณะท่าทางและความเคลื่อนไหวนะครับ เส้นพวกนี้จะให้ความรู้สึกเห็นไหมท่าทางการ เตะการป้องกันตัวนะครับ เหมือนกับเคลื่อนไหวนะครับเส้นพวกนี้จะ ให้เราดูแล้วรู้สึกมีการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ สามการวาดเส้นแรงเงาด้วยน้ำหนักอ่อนแก่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีน้ำหนักอ่อนแก่ ทำให้รู้สึกถึงมีความมีมีมิตินะครับมีมิติ อ่า นี่ครับ ของ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้นี่นะ สีก็จะเข้มๆหน่อยนะฮะ กับต้นไม้เนี่ยที่อยู่ไกลก็อ่อนลงมันก็จะเหมือนไกลนะครับยิ่งตัวนี้ยิ่งต้นนี้ยิ่งไกลออกไปยิ่งอ่อนยิ่งไกลไปเรื่อยๆนะครับ เส้นพวกนี้ลงน้ำหนักนี่ก็จะช่วยได้นะครับ สี่นะครับการวาดเส้นและจินตนาการโดยอิสระนะครับ อันนี้ก็นักเรียนก็ลองดูนะครับ ตามจินตนาการเลยนะครับมีความคิดสร้างสรรค์อะไรก็ใส่ออกมาเลยนะครับ อ่า นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตามจินตนาการของ ศิลปินเลยนะครับ ครูโจมีคำถามหลังเรียนนะครับ ข้อใด คือการวาดเส้นของสถาปนิกนะครับ ข้อกนะครับ ข้อขอนะครับ ข้อคอนะครับ นักเรียนลองตอบดูนะครับ ครูโจว่าน่าจะตอบได้นะครับ อ่าถูกต้องนะครับข้อขอไข่นะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพของสถาปนิกนะครับเป็นการ วาดโดยใช้เครื่องมือนะครับใช้ เป็นอาคารนะครับบ้านเรือนนะครับ มาดู ภาพนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าเป็นการวาดเส้นตรงกับข้อใดนะครับ ข้อก การวาดเส้นของจิตรกรนะครับ ข้อขอ การวาดเส้นของประติมากรนะครับ ข้อคอ การวาดเส้นของสถาปนิกนะครับ นักเรียนลองตอบดูนะครับ ภาพลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นของ ใครนะครับ อ่า ข้อกอไก่นะครับเป็นการวาดเส้นของจิตรกรนะครับ อ่านี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นลายเส้นตามจินตนาการช้างบินได้มีปีกอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ อ่าแล้วก็มีคำคมของอาจารย์นะครับ ลูกจงถามใจของตัวเองว่า ลูกปรารถนาอะไร ที่เป็นความสุข แล้วจงทำสิ่งนั้น เป็นคำกล่าวของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ครูโจก็หวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนศิลปะนะครับ สำหรับวันนี้ ครูโจ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ